ว้าว โอ้โหพี่น้องงามเด้ครับ ด้านนี้ก็คือห้างเทอร์มินอลครับ อือหือ นี่คือย่านอโศกครับ โอ้โห ตึกสูงระฟ้าเนาะครับ อือหือครับ ย่านนี้มีความรุ่งเรืองมากครับ ว้าวมาแล้วครับ บี ที เอส ครับสายสีเขียวครับ โอ้โห นี่เป็นภาพ ยามเย็นครับของกรุงเทพมหานครครับ สวยงามจริงๆครับ ว้าว เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะขอพาพี่น้องมาย่างแถวย่านอโศกนะครับ มาเบิ่งว่าแถวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ โอ้โห นี่คือรถไฟฟ้า บี ที เอส ครับอโศกครับ ก็ต้องขอกราบทักทายนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งเนาะทั้งคนไทยทั้งคนลาวนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะขอพาพี่น้อง เอฟ ซี ครับมาเที่ยวย่านอโศกนะครับ มาเบิ่งว่า ตรงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้ปีใหม่เนาะ ลงมาแล้วครับ ด้านเตอร์ก็เป็น ร้านค้าครับเป็นร้านเทอร์เทิลครับ ว้าวพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ด้านซ้ายก็เป็นร้านเทอร์เทิลครับ ด้านพุ้นเป็นสี่แยกอโศกครับ เป็นสี่แยกอโศกมนตรีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นเนาะนี่ครับ คลิปนี้ตั้งเจอไว้ว่าจะขอพาพี่น้อง ไปส้มห้างใต้ดินนะครับ หรือว่าเมืองใต้ดินครับ ที่ชาวยูทูบเบอร์ชอบเรียกเนาะเพิ่นก็ฮ้องว่าเมืองใต้ดินนะครับ ออกมาแล้วครับ ด้านนี้เป็นสี่แยกอโศกมนตรีครับ ก่อนที่จะไปส้มเมืองใต้ดินเนาะ ก็ขอพาพี่น้องมาชมด้านสี่แยกครับ สี่แยกอโศกมนตรีครับ ย่านนี้ชาวต่างชาติเพิ่นชอบมากนะครับ ย่านนี้ชาวฝรั่งชอบมามากครับ อันนี้ก็เป็นทางเชื่อมครับ ว้าว ด้านนี้เป็นสี่แยกครับ โอ้โหพี่น้องงามเด้ครับ นี่คือสี่แยกอโศกมนตรีครับนี่ครับ ว้าวเป็นแยกอโศกมนตรีครับ สวยงามจริงๆครับ อือหือนี่ครับ รถติดก็ยังสวยงามนะพี่น้องภาพกรุงเทพมหานครนี่ครับ นี่ครับ ด้านนี้เป็น Exchange Tower ครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ ย่านนี้ บอรัสก็ชอบมานะครับ ชอบมาย่างนะครับแล้วก็ มาหากินข้าวที่ห้างเทอร์มินอลเนาะนี่ครับ ด้านตรงหน้านี่ครับเป็นห้างเทอร์มินอลครับ เป็นห้างที่ชาวต่างชาติเพื่อนชอบมากินข้าวนะครับ เนื่องจากว่าอาหารถูกมากครับ ด้านนี้ก็เป็น เอ็ม อาร์ ที ครับเป็น เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทครับ ว้าว โอ้โหภาพยามเย็นนี้สร้างสวยงามซะเหลือเกินครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นห้างเทอร์มินอลครับ สาขาอโศก คนเต็มนะครับ เป็นห้างที่ชาวต่างชาติชอบมามากครับ นี่ครับพี่น้องด้านนี้ครับ เบื้องหน้าตาแล้วไม่ใช่คนไทยแล้วครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเชื่อมครับ มุมนี้ก็สวยงามพี่น้องนี่ครับมุมนี้ครับโอ้โหนี่ครับ สวยจริงๆครับมุมนี้ครับ โอ้โห ตึกสูงดาดฟ้าครับ อือหือนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเชื่อมครับ อันนี้เป็นด้านหน้าห้างครับ ด้านหน้าห้างก็มีต้นคริสต์มาสครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้วันคริสต์มาสเนาะเพิ่นก็ตกแต่ง เป็นต้นคริสต์มาสครับ ด้านนี้เป็น gate four ครับเป็นทางเข้าห้างครับ แต่วันนี้ไม่ขอเข้าไปนะครับแต่อาทิตย์นี้ ตั้งเจอจะขอพาพี่น้องไปชมเมืองใต้ดินครับ แต่ก่อนที่จะไปส้มก็ ขอพามาส้ม ภาพอันสวยงามด้านหน้าห้างอโศกครับด้านหน้าห้างเทอร์มินอลนะครับ สวยจริงๆพี่น้องนี่ครับ เป็นต้นคริสต์มาสครับ เป็นน้องหมีครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติมาถ่ายรูปครับ โอ้โห สวยจนชาวต่างชาติต้องมาถ่ายรูปนะครับ อือหือนี่ครับ ด้านนี้เป็นต้นคริสต์มาสยักษ์ครับพี่น้องนี่ครับ บักใหญ่ครับ เป็นต้นคริสต์มาสเนาะนี่ครับ โอ้โห ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ เยอะจริงๆครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้า บี ที เอส ครับ โรงแรมเดอะเวสทินครับ อือหือนี่ครับพี่น้อง เต็มนะครับ สวยงามจริงๆครับ นี่ครับ เป็นทางเข้าห้างเนาะ ทางเข้าสู่การค้าครับ คนเต็มนะครับ โอ้โห กรุงเทพมหานครเมืองแห่งความศรีวิไลเนาะ เมืองแห่งแสงสีครับ เมืองที่ไม่เคยหลับไหลนะครับ ว้าว นี่ครับพี่น้อง เป็นต้นคริสต์มาสครับ ต่อไปจะขอพาพี่น้องลงไปที่เมืองใต้ดินนะครับ หรือว่าห้างใต้ดินครับ จะลงไปพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปชมว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ ว่ามีร้านค้าร้านขายหลายบ่อนะครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ ด้านนี้เป็นทางลงครับ เอาพี่น้อง <laughs> ลงผิดทางครับ มาทางด้านนี้ครับ ด้านซ้ายมือครับ เป็น เอ็ม อาร์ ที ครับ ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ เป็น เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นห้างใต้ดินครับ หรือว่าเมืองใต้ดินลงมาแล้วครับ โอ้โห ชาวต่างชาติเยอะมากครับ ป๊าด ลงมาแล้วก็เต็มครับ Sorry นี่ครับพี่น้องด้านนี้ครับ เข้ามาแล้วครับ ว้าวนี่ครับ นี่คือทางเข้าครับเป็นเมืองใต้ดินหรือว่าเมโทรมอลครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหเข้ามาแล้วแอร์เย็นเจี๊ยบครับเพิ่นกะเปิดตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าครับแล้วก็ปิดสามทุ่มครับพี่น้องนี่ครับ เป็นทางเข้าห้างใต้ดินครับ โอ้โห เข้ามานี่เย็นมากครับ ด้านนี้ก็เป็นสตาร์บัคครับ ร้านกาแฟชื่อดังครับสตาร์บัค อือหือ พื้นก็สวยงามครับพี่น้องเบิ่งนะครับ พื้นสวยงามมากครับ โอ้โหนี่ครับ อันนี้เป็นร้านชาพี่น้อง เป็นร้านชาครับ The Fuffle ครับ เป็นร้านกาแฟครับพี่น้องนี่ครับ Auntie Anne's ครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านตัดผมครับ เป็นร้านตัดผม ว้าวนี่ครับ ไม่คิดว่าอยู่แบบนี้ก็จะมีห้างนะพี่น้องนี่ครับ เพิ่นเกิดสร้างอยู่ใต้ดินเนาะนี่ครับ ว้าวสวยจริงๆครับ อือหือสวยจริงๆครับ ด้านนี้เป็นทางออกหมายเลขหนึ่งครับ เป็นทางออกหมายเลขหนึ่ง เมโทรมอลครับ หรือว่าห้างใต้ดิน เมโทรมอลสุขุมวิทครับ อือหือนี่ครับด้านนี้ก็เป็นตู้ เอ ที เอ็ม ครับ ว้าวนี่ครับ อือหือ สวยจริงๆพี่น้องนี่ครับ ไฮโซหรูหราครับ พื้นที่สำหรับรับประทานอาหารและเครื่องดื่มครับเชิญด้านในเมโทรมอลครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นมองมาชาร์จแบตครับ ชาร์จแบตโทรศัพท์ ด้านซ้ายมือครับ ว้าว สวยจริงๆ ถ้าเผื่อว่างก็ต้องขอเชิญนะครับพี่น้อง ขอเชิญมาหาซื้อของเนาะ แล้วก็มาหากินกาแฟนะครับ ที่เมโทรมอลล์ หรือว่าเมืองใต้ดินครับ ด้านนี้ก็เป็นแลกเปลี่ยนเงินตราครับ ซุปเปอร์ริชครับ แลกเปลี่ยนเงินตรา ร้านทำเล็บครับ ร้านแว่นตาครับ ร้านฟูจิควิกครับ ด้านนี้เป็นร้านอาหารเวียดนามครับ เวียดนามเอ็กซ์เพรสครับ อือหือ เป็นยูเมพลัส มิสเตอร์เช็ค มิสเตอร์เช็ค ร้านขายเสื้อผ้าครับ ร้านนี้เป็นอเมซอนครับ อเมซอน คาเฟ่ อเมซอนครับ ต่อมาก็เป็นวราพรครับ ร้านวราพร โอ้โห น่ามาเที่ยวชมมากครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นทางลง เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทครับ คนเต็มนะครับพี่น้อง เดี๋ยวต่อไปก็จะขอพา เอฟ ซี ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปที่ บี ที เอส อโศกนะครับ ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง อันนี้เป็นชั้นบนครับ บี ที เอส อโศกครับ โอ้โห คนเยอะจริงๆครับ เต็มนะครับ ก่อนที่สิก้าวล่าเนาะก็ขอพาพี่น้องมาชมภาพบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งเนาะอยู่ที่สี่แยกอโศกมนตรีครับคลิปของบอนัสไม่มีสาระนะครับพี่น้องมื้อนี้กะแค่พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะมาชมความรุ่งเรืองอยู่ที่ย่านอโศกนะครับ และก็ต้องขอเชิญนะครับถ้าเผื่อว่างเนาะก็ขอเพิ่มมาเที่ยวที่ย่านอโศกนะครับ มาเที่ยวห้างเทอร์มินอลนะครับ มาหากินข้าวมาหาซื้อของนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อพี่น้อง ถ้าเพื่อชอบเจอกะขอฝากด้วยนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ อย่าหาสาระกับบอนัสนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีเด้อสวัสดีครับ บ๊ายบาย ว้าว สี่แยกอโศกมนตรีครับ สวยงามมากครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห กรุงเทพมหานครเมืองแห่งความศรีวิไลครับ